มันต้องเดินตามหาความฝัน หกล้มคลุกคลานเท่าไรมันจำเป็น
กราบสวัสดีพี่น้องมวลมหาประชาชนผู้รักความเป็นธรรมผู้รักความถูกต้องทุกท่าน พร้อมจะทลายโจรกันหรือยังพี่น้อง หากใครพร้อมจะทลายโจรส่งเสียงนกหวีดเพราะๆให้ฟังพร้อมกันหน่อย ขอบพระคุณมากครับ ขอบพระคุณพี่น้องมวลมหาประชาชนทั้งที่อยู่ที่นี่แล้วก็ที่ชมอยู่ทางบ้านนะครับ วันนี้ก็ได้โอกาสมาพบปะกับพี่น้องอีกครั้งที่เวทีปทุมวันแห่งนี้ มาถึงวันนี้ก็คงจะต้องพูดเรื่องแรกกันก่อน ซึ่งเรื่องแรกก็สืบเนื่องจาก การเดินขบวนกันตั้งแต่สยามดิสคัฟเวอรี่ไปที่เวทีอโศกเมื่อช่วงเย็นที่ผ่านมา วันนี้ลุงกำนันก็มีเพื่อนครับ และมวลมหาประชาชนก็มีเพื่อน ซึ่งเพื่อนที่ว่าก็คือขบวนการของคุณหมอพยาบาลสัตวแพทย์ทันตแพทย์บุคลากรทางสาธารณสุขวันนี้ตัดสินใจยืนเคียงข้างกับมวลมหาประชาชนเรียบร้อยแล้วขอเสียงปรบมือให้หน่อยครับ แพทย์ทั่วประเทศวันนี้พยาบาลทั่วประเทศสัตวแพทย์ทันตแพทย์เภสัชกรมากันหมด รักษาคนป่วยวันนี้ไม่พอต้องมาร่วมกันรักษาประเทศชาติมันป่วยอยู่ และแน่นอนว่า มวลมหาประชาชนยินดีต้อนรับคุณหมอทุกท่านจากนี้เป็นต้นไป แล้วก็แน่นอนขึ้นไปอีกว่ามวลมหาประชาชนประกาศตรงนี้พร้อมๆกันเลยละครับ ไม่ว่าท่านจะทำหน้าที่อยู่ในสาขาวิชาชีพใด ไม่ว่าท่านจะเป็นทนายความ ไม่ว่าท่านจะเป็นครู ไม่ว่าท่านจะเป็นเกษตรกร ไม่ว่าท่านจะประกอบอาชีพรับจ้าง ไม่ว่าท่านจะประกอบอาชีพค้าขายไม่ว่าจะเป็นวิชาชีพใด หากต้องการมาเดินขบวนกับลุงกำนันติดต่อได้เลยมวลมหาประชาชนยินดีต้อนรับทุกวิชาชีพตาสว่างแล้วมาเดินขบวนกับเราแบบที่ขบวนการสาธารณสุขเขาทำในวันนี้ วันนี้มีหมอพรุ่งนี้มีครู พรุ่งนี้มีครูมะรืนมีอีกวิชาชีพอีกวันมีอีกวิชาชีพอีกวันมีอีกวิชาชีพแป๊บเดียวเท่านั้นละปูทนไม่ไหวแน่นอน แล้วก็วิชาชีพที่สำคัญที่อยากจะเรียนเชิญชวนตรงนี้ อยากจะเรียนเชิญชวนไปเพราะหลายคนน่าจะได้มีโอกาสดูถ่ายทอดสดอยู่ตรงนี้อีกหนึ่งวิชาชีพที่มวลมหาประชาชนอยากจะให้มาร่วมขบวนกับเราสวยๆเลย ขอทหารมาเดินกับเราสักวันได้ไหมครับ อย่างที่คุณลุงกำนันประกาศบนเวทีหลากหลายวัน หลายวันที่ผ่านมาหลายสัปดาห์ที่ผ่านมาหลายครั้งที่ผ่านมาวันใดก็ตามทหารตบเท้ามาอยู่กับมวลมหาประชาชนวันนั้นเกมจบทันทีพี่น้องเป่านกหวีดล่วงหน้าต้อนรับพวกเขาหน่อย มาเลย แล้วที่มานี่ก็มาตามสไตล์ที่ลุงกำนันบอก ไม่ใช่มาแบบในประวัติศาสตร์ว่าทหารออกมาแล้วต้องเป็นแบบนั้นแบบโน้นแบบนี้ไปเปิดหนังสืออ่านตอนนั้นเป็นแบบนั้นปี49เป็นแบบนั้นปี35เป็นแบบนั้นปี19เป็นแบบนั้นปี16ไม่ต้องเปิด นี่มาแบบใหม่ มวลมหาประชาชนบอกเลยว่าถ้าท่านมาท่านมาง่ายๆไม่ต้องมียุทโธปกรณ์ไม่ต้องมีรถถังไม่ต้องมีพาหนะใดๆไม่ต้องมีอาวุธชนิดใดสวมใส่เครื่องแบบจากนั้นนัดกันหลังเวทีมาเดินแบบที่คุณหมอเขาเดินวันนี้แค่นั้นพอเกมจบทันทีมวลมหาประชาชนเป่านกหวีดต้อนรับเขาอีกครั้งล่วงหน้าครับ เป็นภาพที่สวยงามที่เราจะต้องจารึกไว้ ทุกสาขาอาชีพถ้าทำแบบนี้เร่งเกมให้เร็วขึ้นได้อย่างแน่นอน และนอกเหนือจากนั้นวันนี้ที่ขึ้นมาบนเวทีไม่พูดเรื่องนี้ก็ไม่ได้เพราะวันนี้เรื่องนี้เป็นข่าวใหญ่ที่สุด นั่นคือเรื่องของการทุจริตโครงการรับจำนำข้าว น่าจะมีใครหลายคนที่ได้ขึ้นมาพูดบนเวทีแห่งนี้แล้วหลายท่านก็ฟังจำนำข้าวมาหลายครั้งเบื่อหรือยังพี่น้องเบื่อไหม ถ้าเบื่อบอกเลยว่าอย่าเบื่อ เพราะอะไร ย้ำตรงนี้กับพี่น้องทุกคนว่าจำนำข้าวเนี่ยคือจุดตายของรัฐบาลรักษาการยิ่งลักษณ์ชินวัตรถ้าเบื่อก็อย่าเบื่อเราจะติดตามข้อมูลแบบนี้ไปเรื่อยๆกัดไม่ปล่อยจนวาระสุดท้ายของรัฐบาลรักษาการชุดนี้นี่คือทุจริตจำนำข้าวจุดตายของมัน จุดตายของมันที่วันนี้ต้องชี้แจงเพราะกระบวนการกปปส.เดินทางไปที่ธนาคารออมสินบ้างเดินทางไปที่ธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตรหรือธกส.บ้าง ย้ำอีกครั้งว่าวันนี้ที่ไป ไม่ได้ต้องการจะไปปิดการทำการของธนาคารไม่ได้ต้องการจะไปกดดันให้พี่น้องมวลมหาประชาชนไปถอนเงินออกมาจากธนาคารเหล่านั้นแต่เราไปปิดเพราะเราต้องการทำบางอย่างที่เป็นสัญลักษณ์ สัญลักษณ์ที่ว่าคือไม่อยากจะให้รัฐบาลรักษาการมันใช้อำนาจไปกดดันออมสินไปกดดันธกส.ล้วงเงินจากประชาชนผู้บริสุทธิ์ไปทุจริตโครงการรับจำนำข้าวอีกต่อไปไม่เอาแล้วโวย ไม่เอาแล้ว มีความพยายามจะไปล้วงเงิน และเงินที่ว่าก็เป็นเงินฝากของพี่น้องประชาชนที่ฝากกันไว้ในธนาคาร2แห่ง นั่นคือธกส.นั่นคือออมสินอีกแห่งหนึ่งแว่วแววมาแต่ไม่ได้ไปแล้วก็ไม่รู้ว่ามีประชุมกันหรือเปล่าว่ารัฐบาลขอเงินไปนั่นคือธนาคารกรุงไทยเพราะรัฐเข้าไปมีส่วนเอี่ยวด้วยธนาคารพาณิชย์ไม่นับ โฟกัสที่3ธนาคารนี้ธกส.ออมสินกรุงไทย เหตุเกิดที่เกิดขึ้นเพราะอะไรใช้เวลาไม่นานในการอธิบายขยายความทุจริตจำนำข้าว ทุจริตจำนำข้าวตั้งแต่ยิ่งลักษณ์ชินวัตรขึ้นมาบริหารสานต่อนโยบายนี้ที่เริ่มต้นไว้โดยพี่ชายนักโทษหนีคดีทักษิณชินวัตร สั่งการผ่านมายังเจ๊ดอเอาเด็กในคาถาตัวเองมานั่งเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์ที่เพิ่งโดนปปช.แจ้งข้อกล่าวหาไปกรรมกำลังตามทำมันนั่นคือบุญทรงกับพวกอีก15คนครับ แต่มันยังไม่หยุด2 ปีที่ผ่านมาออกมติครม.บอกว่านโยบายจำนำข้าวใช้เงิน5 แสนล้านบาทซึ่งบอกตรงนี้ว่า5 แสนล้านบาทยิ่งลักษณ์และพรรคพวกมันผลาญหมดไปแล้วตั้งแต่2 ปีแรกที่ผ่านมาผลาญหมดไปเรียบร้อยแล้วพี่น้อง5 แสนล้านบาทเต็มวงเงิน5 แสนล้านบาทเยอะขนาดไหน คิดง่ายๆว่างบประมาณแผ่นดินเอาปีล่าสุดก็ประมาณสัก2,500,000 ล้านบาท5 แสนล้านบาทคือ1 ใน 5ของงบประมาณรายจ่ายประจำปีพุทธศักราชล่าสุดที่กำลังใช้อยู่ตอนนี้มันเยอะขนาดนั้นมันโกงกันหน้าด้านๆแบบนี้ไงพี่น้อง1 ใน 5ของงบประมาณรายจ่ายทั้งแผ่นดินทั้งปีประเทศไทย พอมันใช้หมด เสร็จปุ๊บมันไม่ได้คิดเผื่อ มันไม่ได้คิดเผื่อมันยุบสภาไปซะก่อน พอยุบสภาไปก่อนฤดูกาล ล่าสุดชาวนาเอาข้าวไปจำนำได้รับใบประทวนมา ได้รับใบประทวนปรากฏว่าบางคนได้รับใบประทวนมาตั้งแต่ประมาณเดือนตุลาที่ผ่านมานี่เข้าเดือนที่3เดือนที่4ชาวนายังไม่ได้เงินค่าปลูกข้าวค่าเกี่ยวข้าวทุกบาททุกสตางค์ยังไม่ได้ชาวนาจะอดตายอยู่ทุกเมื่อเชื่อวันนี้แล้ว นี่คือความทุกข์ของชาวนาครับ พอ5 แสนล้านบาทเต็มวงเงินจะขอกู้ ปรากฏว่ารัฐธรรมนูญบอกไว้ว่ารัฐบาลรักษาการไม่มีสิทธิ์ขอกู้เพราะนั่นคือภาระผูกพันไปสู่รัฐบาลต่อไป รัฐบาลก็อ้างว่ารัฐบาลรักษาการอ้างว่าต้องไปขออนุญาตกกต.ก่อน พอไปขออนุญาตกกต.ก่อนกกต.ก็ดึงรั้งไว้เพราะต้องอาศัยเวลาในการพิจารณามันได้ทีมันออกมาให้ข่าวเลย ว่าถ้าชาวนาไม่ได้เงินจำนำข้าวโยนความผิดไปให้กกต.ทันทีกกต.เขาผิดอะไรเขาไม่ได้โกงที่กกต.ไม่ให้รัฐบาลกู้เพราะกกต.กำลังปกป้องทรัพย์สินของชาติไม่ให้รัฐบาลยิ่งลักษณ์มันเอาไปโกงอีกปรบมือให้กำลังใจกกต.
ชาวนาและพี่น้องมวลมหาประชาชนอย่าเข้าใจผิด นี่ไม่ใช่ความผิดของกกต.นี่คือความผิดของรัฐบาลยิ่งลักษณ์ที่โกงจนเต็มเพดานเต็มเหยียดแล้วไม่มีให้โกงอีกต่อไปมันจะยังหน้าด้านโกงต่อแล้วโยนขี้โป้ยความรับผิดชอบให้กกต.นี่หน้าด้านที่สุดฮะ แล้วบอกไว้เลยว่ากกต.เขาไม่อนุมัติหรอกเพราะถ้ากกต.อนุมัติก็หมายความว่ากกต.อาจจะต้องไปร่วมหอลงโลงกับกระบวนการในการทุจริตคอร์รัปชันด้วยถูกไม่ถูกพี่น้องเพราะฉะนั้นอย่าไปโทษกกต.ขอให้โทษยิ่งลักษณ์และระบอบทักษิณที่ชั่วช้านี้ พอเสร็จเรียบร้อยกู้ไม่ได้ หันไปหารอบๆตัวเฮ้ยเอาเงินจากไหนดีวะเนี่ย เอาเงินจากไหนดีไม่มีเงินจะไปให้ชาวนาแล้ว ก็เลยจะไปล้วงเอามาจากธนาคารที่อยู่ในกำกับของรัฐ อย่างเช่นธนาคารออมสินก็มีเงินฝากอย่างเช่นธกส.ก็มีเงินฝาก ธนาคารออมสินรัฐบาลเห็นให้เงินฝากเยอะดีเว้ย ธนาคารออมสินที่พ่อแม่พี่น้องทุกคนสอนลูกสอนหลานตั้งแต่ตอนเด็กๆเรียนชั้นอนุบาลเรียนชั้นประถมหยอดกระปุกวันละบาทวันละ5 บาทวันละ10 บาท พอกระปุกเต็มทุบกระปุกจูงลูกจูงหลานไปเอาสอนให้ลูกหลานมันรู้จักประหยัดมัธยัสถ์รู้จักการออมเพื่ออนาคตของตัวเองและครอบครัวในอนาคตเอาเงินไปฝากออมสินมาวันนี้รัฐบาลยิ่งลักษณ์มันจะโกงเงินได้แม้กระทั่งเงินออมของเด็กอนุบาลเด็กประถมที่หยอดกระปุกพ่อแม่พี่น้องเอาไปบอกครอบครัวตัวเองเลยมันจะโกงถึงขั้นนี้ มันโกงได้หมดมันเอาหมด ธนาคารออมสินเงินฝากเยอะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยขอมาก่อนไม่มีเงินจะจ่ายชาวนาแล้วเว้ยขอเงินจากธนาคารออมสินมาก่อน ธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์ธกส.มันจะไปเอาเงินฝากมาอีก ต้องย้ำกับพี่น้องตรงนี้ว่าธกส.ธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตรดูแลเกษตรกรทั่วฟ้าเมืองไทยคำถามคือ เกษตรกรในประเทศไทยมีแค่ชาวนาหรือเปล่า ไม่ใช่ฮะ เกษตรกรยังมีชาวสวน ชาวไร่ ปศุสัตว์เลี้ยงหมูเลี้ยงไก่เลี้ยงวัว เกษตรกรเหล่านี้ก็ ต้องการเงินจากธกส.เช่นเดียวกัน เพราะฉะนั้นในการที่รัฐบาลจะไปล้วงลูกเงินมาจากธกส.ไม่ใช่เพียงแค่ทำลายระบบเกษตรกรรมเกี่ยวกับอุตสาหกรรมข้าวของประเทศไทยมันทำลายเกษตรกรไทยทุกระบบเกษตรกรทุกสาขามันทำลายหมดตั้งแต่บนลงล่างนี่รัฐบาลอียิ่งลักษณ์ ทำลายหมดครับ เพราะฉะนั้นวันนี้ก็เป็นความสำเร็จของมวลมหาประชาชนที่ไปทวงถามที่ธนาคารออมสินไปทวงถามที่ธกส.สหภาพแรงงานของทั้งสองธนาคารไม่ว่าจะเป็นออมสินไม่ว่าจะเป็นธกส.ออกมา ออกมติออกแถลงการคัดค้านว่าจะไม่ให้สักบาทเดียวหลุดลอดกระเด็นไปเพื่อให้ยิ่งลักษณ์มันเอาไปโกงอีกไม่มีวันนั้นแล้วพี่น้องปรบมือให้กับพวกเขาปรบมือให้กับพวกเราที่กระทำการสำเร็จในวันนี้ นี่ฮะ จำนำข้าว นอกเหนือจากนั้นยังมีกลโกงอีกมากมายก่ายกองที่มันพยายามจะไปล้วงลูกเอาเงินทุกวิถีทาง เพดานการกู้ธกส.เต็มแล้ว รัฐบาลนี้ไปบังคับรัฐวิสาหกิจอื่นๆไปบังคับการไฟฟ้า ไปบังคับการทางพิเศษไปบังคับว่าหน่วยงานแต่ละหน่วยงาน จะกู้เงินเท่าไหร่ให้ลดการกู้ลง สมมุติว่ามีหน่วยงานหนึ่งเอาการไฟฟ้า จะกู้เงินสัก10,000 ล้าน บอกว่าเฮ้ยการไฟฟ้า กู้สัก 5,000 ล้านพอแล้วอีก 5,000 ล้านโยกเพดานตรงนั้นไปให้ธกส.ธกส.จะได้กู้ได้มันจะได้เอาไปโกงกันอีกนี่มันหัวหมอมันจะโกงแบบนี้พี่น้องต้องแฉกันต้องกัดไม่ปล่อย มันโกงแบบนี้ โกงวิธีอื่นอีกมีความพยายามอีกพี่น้องครับ มีกองทุนหลายๆกองทุนไม่ว่าจะเป็นกองทุนสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาล ไม่ว่าจะเป็นกองทุนสำนักงานหลักประกันสุขภาพแห่งชาติกองทุนเหล่านี้ก็มีเงินถุงเงินถังอยู่ รัฐบาลก็ไปคุยเบื้องหลังบอกว่าเฮ้ยมีเงินถุงเงินถังแบบนี้ย้ายไปฝากที่ธกส.สิ ไม่ว่ากองทุนเหล่านี้จะเอาเงินไปฝากที่ไหนเฮ้ยย้ายไปฝากธกส.ซะ ย้ายไปฝากธกส.รัฐบาลมันจะได้ไปดูดเอามาจากธกส.แล้วก็ไปจ่ายทุจริตโครงการรับจำนำข้าวมันหัวหมอแต่หัวหมอในทางที่ชั่วซึ่งเรารู้ทันมวลมหาประชาชนไม่ให้เกิดแบบนั้นขึ้นอีกแน่นอนถูกต้องไหมพี่น้อง นี่ บอกแล้วครับ ว่านี่คือจุดตายรัฐบาลยิ่งลักษณ์และตราบใดก็ตามที่รัฐบาลรักษาการนี้ยังคงรักษาการอยู่กู้ไม่ได้เอาเงินมาปิดบัญชีให้ชาวนาไม่ได้ดูสิครับว่าสุดท้ายมันจะตอบคำถามชาวนาทั่วประเทศนี้อย่างไรยิ่งรักษณ์กิติรัตน์ต้องนั่งโต๊ะแถลงอีกครั้งตอบคำถามชาวนาจะเอาเงินจากไหนมาให้เขาต้องตอบให้ได้ และเชื่อเหลือเกินว่ามันจะตอบไม่ได้ ถ้ามันตอบไม่ได้ก็อย่ากันนั้นเลย นอกเหนือจากหมอนอกเหนือจากพยาบาลนอกเหนือจากทหารที่เรียกร้องไปเมื่อสักครู่นี้อีกหนึ่งวิชาชีพที่น่าจะมาเดินขบวนกับมวลมหาประชาชนหน่อยกราบเรียนเชิญพี่น้องชาวนาทั่วฟ้าเมืองไทยตัดสินใจเข้ากรุงเทพมาเดินขบวนกับลุงกำนันและมวลมหาประชาชนสักวันดูซิยิ่งลักษณ์มันจะทำยังไง เชื่อว่าชาวนาทั่วประเทศไม่ได้เงินจากรัฐบาลในรอบการผลิตฤดูกาลล่าสุด เกือบ 200,000 ล้าน ใครก็ตามที่ไม่ได้เงินดูผ่านหน้าจออยู่ตอนนี้ หรือใครก็ตามที่เป็นพี่น้องชาวนามีครอบครัวมีญาติทำนาโทรไปบอกเลยเอาสุดสัปดาห์นี้ก็ได้ จะมากันสักกี่แสนกี่ล้านคนบอกหลังเวทีจะเดินขบวนจะเอาเส้นทางไหนบอกมวลมหาประชาชนเดินพร้อมกับชาวนาไล่ยิ่งลักษณ์มันออกไปให้มันหยุดทุจริตคอร์รัปชันรับจำนำข้าวด้วยกันตอนนี้ นี่ฮะมากันให้หมดทุกสาขา มากันให้หมดทุกวิชาชีพชาวนาทั่วฟ้าเมืองไทยนับดูให้ดีเผลอๆเกิน10 ล้านมากันให้หมดเลยพี่น้องอ้อมกอดอันอบอุ่นของมวลมหาประชาชนรอพี่น้องชาวนาอยู่มาเลย มันให้เงินพี่น้องไม่ได้แน่ มันให้เงินพี่น้องไม่ได้มันกำลังพยายามป้ายสีความผิดไปให้คนอื่นแต่พี่น้องชาวนาจำไว้เลยว่าความผิดนี้ทักษิณและยิ่งลักษณ์มันต้องรับไปสองคนนี้และคนในตระกูลนี้เท่านั้นไม่ต้องให้มันโยนขี้ให้คนอื่นอีกต่อไป นี่ฮะ นี่คือความจริงที่เกิดขึ้นกับ การทุจริตจำนำข้าวแล้วบอกแล้วครับว่าถึงแม้ว่าข้อมูลในโครงการทุจริตจำนำข้าวมันจะเยอะแยะขนาดไหนมันจะมีตัวเลขที่ยากต่อการทำความเข้าใจขนาดไหนแต่ขอร้องให้พี่น้องทุกคนอย่าเบื่ออย่าหน่ายในการติดตามตัวเลขดังกล่าวที่ได้รายงานไป เพราะย้ำอีกครั้งสุดท้ายว่านี่จุดตายรัฐบาลรักษาการยิ่งลักษณ์ชินวัตรไม่แน่จำนำข้าวเนี่ยแหละจะทำให้มันหลุดจากอำนาจต้องย้ำตรงนี้ครับพี่น้องครับ ก็นี่แหละที่ขึ้นมาเสวยสุขเป็นรัฐบาลอยู่ได้ก็เพราะ ไปใช้คำลวงไปใช้คำหลอก ตอนหาเสียงปี54ได้เสียงจากชาวนาไปเยอะ จำนำข้าวพลิกชีวิต ปรากฏไม่มีชาวนาที่ไหนชีวิตพลิกเลย ไม่มีชาวนาที่ไหนที่มีชีวิตความเป็นอยู่ที่ดีเลย500,000 ล้านบาทไปคิดให้ดีๆ2 ปีมันผลาญขนาดนี้ ถ้ามันทำให้ชาวนามีความสุขจริงๆ2 ปีหมดไปแล้ว500,000 ล้านบาทมันต้องมีชาวนาหลายครอบครัวเป็นแสนเป็นล้านคนที่มีชีวิตความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นไม่ใช่ออกมาปิดถนนประท้วงแบบที่เกิดขึ้นตั้งแต่เช้าจนเย็นที่ผ่านมาของวันนี้ถูกต้องไหมพี่น้อง เพราะฉะนั้น500,000 ล้านบาทไม่ตกถึงชาวนาจริงๆ ยังจะอยากเดินหน้าเข้าสู่การเลือกตั้งกันต่อไปหรือเปล่าในเมื่อการเลือกตั้งครั้งที่ผ่านมาก็รู้อยู่แล้วว่ามันประกอบไปด้วยนโยบายที่เอามาลวงเอามาหลอกแลกกับกากบาทต้องแก้กติกาต้องปฏิรูปกันก่อนเลือกตั้งถูกไม่ถูกพี่น้องทุกท่าน ถูกไม่ถูก กระบวนการริ้วล้อของรัฐบาลพยายามออกมาท่องคาถาตอนนี้เอะอะเลือกตั้ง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 คือยาวิเศษไม่เลือกตั้งคือเผด็จการเลือกตั้งคือประชาธิปไตยประชาธิปไตยคือการเลือกตั้งวันๆมันท่องอยู่แต่แบบนี้ มันจะเอาเลือกตั้งหมด ตั้งแต่ก่อนจะเสนอพรบนิรโทษกรรมแล้วความพยายามในการแก้ไขรัฐธรรมนูญ จะฉีกรัฐธรรมนูญทั้งฉบับแก้รัฐธรรมนูญมาตรา 291 ก็แก้ไม่ได้ ในใจลึกๆอยากให้ทุกอย่างมาจากการเลือกตั้งพวกนี้ที่พวกบ้าเลือกตั้งโดยไม่คำนึงถึงองค์ประกอบอื่น บอกว่าจะให้ศาลรัฐธรรมนูญมาจากการเลือกตั้ง บอกว่าจะให้ศาลทุกศาลมาจากการเลือกตั้งมันบ้าเลือกตั้งไปกันหมด ที่หลังๆที่ผ่านมาลุงกำนันบอกเฮ้ยอยากปฏิรูปอยากให้ผู้ว่าราชการทุกจังหวัดมาจากการเลือกตั้งแบบผู้ว่ากทมทำไมมึงไม่เอากับลุงกำนันถ้ามึงชอบเลือกตั้งอ่ะ อ้าว ก็ไหนท่องคาถาบอกว่าชอบเลือกตั้ง รักการเลือกตั้งเป็นชีวิตจิตใจลุงกำนันออกมาบอกเฮ้ยปฏิรูปก่อน เลือกตั้งผู้ว่าทุกจังหวัดอ้าวทำไมเงียบอ่ะ เงียบทำไม ไม่ออกมาสนับสนุนลุงกำนันน่ะก็เนี่ยจะนำพาประเทศไทยไปสู่การเลือกตั้งอันสวยงามเลือกตั้งทุกจังหวัดเลย ประชาชนทุกจังหวัดถืออำนาจอยู่ในมือเลือกตั้งผู้ว่าได้ด้วยตัวเองไม่ต้องรอการแต่งตั้งจากส่วนกลางนั่นคือกระทรวงมหาดไทยอีกต่อไปทำไมไม่ออกมาสนับสนุนน่ะ มันท่องคาถาเลือกตั้งอย่างเดียว จนมีคนเอาไปล้อไงไปอ่านเจอใน Facebook น่ะ อะไรนะนายกยิ่งลักษณ์ไป เข้าไปกราบพระรูปหนึ่งพระท่านถามเอานายกมาจากไหน นายกตอบพระว่าอ๋อดิฉันมาจากการเลือกตั้งครับพระคุณท่าน มันหลอนคำว่าเลือกตั้ง ท่านหวังจะถามว่าโยมมาจากไหนมาจากกรุงเทพมาจากโยธินพัฒนามาจากทำเนียบรัฐบาลมาจากเซฟเฮาส์มาจากโฟร์ซีซั่นตอบไปเถอะ ไม่ใช่ว่ามาจากการเลือกตั้ง นี่มันบ้าเลือกตั้ง หายใจเข้าหายใจออกมันไม่ท่องพุทโธมันหายใจเข้าเลือกหายใจออกตั้งมันเลือกตั้งแบบนี้ จะให้ศาลทุกศาลมาจากการเลือกตั้งผมเคยพูดไปแล้วไอ้พวกนี้มันบ้าเลือกตั้งอีกหน่อยตั้งศาลพระภูมิที่บ้านมันก็ต้องให้ศาลพระภูมิมาจากการเลือกตั้งเชื่อดิ วันตั้งศาลพระภูมิเอาเลย เอาคูหามาตั้งหน้าบ้านอัญเชิญเทวดาฟ้าดินจุดธูป16 ดอกเทวดาทุกท่านลงมาเลือกตั้งใครชนะเนี่ยจะเอามาเป็นศาลพระภูมิที่บ้าน คือ เข้าใจว่าเลือกตั้งคือส่วนหนึ่งของประชาธิปไตยแต่ผมย้ำตรงนี้นะครับพี่น้องทุกท่าน ตลอด10 กว่าปีที่ผ่านมาเราค้นพบแล้วว่าการเลือกตั้งในแบบปัจจุบันนั้น มีแต่กระบวนการแต่ผลลัพธ์เป็นผลลัพธ์ที่แย่ ถ้าเลือกตั้งแล้วได้ประชาธิปไตยในคราบของทุนนิยมสามานเราจะต้องแก้กฎกันก่อนถูกไม่ถูก ถ้าเลือกตั้งแล้วได้คนในสภาชุดเดิมได้คนในทำเนียบรัฐบาลชุดเดิมที่ถูกซ้ายหันขวาหันกลับหลังหันโดยเงินในกระเป๋าตังของนักโทษหนีคดีจะเลือกตั้งไปทำไมทำไมไม่ปฏิรูปทำไมไม่แก้กฎก่อนก่อนจะไปสู่การเลือกตั้งครั้งต่อไปถูกไม่ถูกพี่น้อง เพราะฉะนั้นยืนยันตรงนี้และย้ำในจุดยืนอีกครั้งว่ามวลมหาประชาชน ไม่ได้เป็นกลุ่มคนที่ปฏิเสธการเลือกตั้ง เราหวังที่จะเห็นการเลือกตั้ง แต่การเลือกตั้งครั้งหน้าไม่ใช่การเลือกตั้ง2 กุมภาพันธ์ที่จะเกิดขึ้นแน่นอนเพราะมันยังไม่ได้ปฏิรูปก่อนแบบที่เราเรียกร้องถูกต้องไหมพี่น้อง เลือกตั้งครั้งต่อไป จะได้ไม่มีความขัดแย้ง เลือกตั้งครั้งต่อไป 3,800 ล้านบาทหรือจะใช้งบประมาณเท่าไหร่ใช้ไปศูนย์ไปแล้วได้สสคุณภาพดี ได้คณะรัฐมนตรีคุณภาพดีได้นายกรัฐมนตรีที่เหมาะสมทั้งวุฒิภาวะความคิดสติปัญญาทุกสิ่งทุกอย่างไม่ใช่เหมือน2 ปี 4 เดือนที่ผ่านมาที่เราต้องมีนายกรัฐมนตรีที่ทำให้ชาติต้องอับอายขายขี้หน้าที่สุดถูกต้องไหม นี่ไง ก็ไม่รู้จะต้อง อธิบายขยายความไปถึงเมื่อไหร่ คนของรัฐบาลถึงจะได้เข้าใจสักทีว่าจุดยืนและอุดมการณ์ของมวลมหาประชาชนเราเรียกร้องตรงจุดนี้เราเรียกร้องกันแบบนี้ วันนี้มาถึง ประมาณสัก5 นาที10 นาทีท้ายตรงนี้ไม่พูดเรื่องนี้ก็ไม่ได้ นั่นคือเรื่องของความรุนแรงที่เกิดขึ้น ความรุนแรงที่เกิดขึ้นผมพูดมาซ้ำๆหลายครั้ง จริงๆย้อนอดีตกลับไปก็ตั้งแต่ ครั้งแรกที่รุนแรงมากๆที่เกิดขึ้นที่บรรทัดทองแล้ว ย้อนกลับไปวันนั้นระเบิดที่เกิดขึ้นบรรทัดทองผมจำได้ประมาณสัก บ่ายโมงครึ่ง เห็นจะได้ บ่ายโมงครึ่งเกิดระเบิดที่บรรทัดทอง บ่ายโมง42 นาทีประชาพรหมนอกแถลงข่าวรวมการเฉพาะกิจแห่งประเทศไทย ไม่ได้พูดอะไรถึงระเบิดที่เกิดขึ้นที่บรรทัดทองเลย แถลงข่าวว่าอะไรจะเดินหน้าจับกำนันและแกนนำต่อไปในข้อหากบฏใจมันทำด้วยอะไรวะเนี่ยมันไม่เห็นแก่ประชาชนที่ต้องบาดเจ็บและล้มตายไปจากความรุนแรงที่เกิดขึ้น ระเบิดเกิดอนุสาวรีย์ชัยมีคนยิงเข้าไปตรงจุดนั้นตรงจุดนี้นับรวมกันได้เกิน10 ครั้ง สุรพงษ์โตวิจักษณ์ชัยกุลบอกว่ากระบวนการทั้งหมดเป็นกระบวนการมวลมหาประชาชนทำกันเองระเบิดกันเองแล้วก็ป้ายสีให้เป็นความผิดของสอรสและรัฐบาลเฮ้ยใจทำด้วยอะไรวะปึ้งใจทำด้วยอะไรไม่กล่าวเลยว่าเสียใจกับความสูญเสียที่เกิดขึ้น นี่ล่าสุดธาริต เพ็งดิษฐ์อธิบดีกรมสอบสวนคดีพิเศษออกมาให้ข่าววันนี้ ต้องพูดชื่อนายคนนี้ซ้ำแล้วซ้ำเล่าอีกครั้งเพราะยังไม่หยุดพฤติกรรมชั่วช้า ออกมาแถลงข่าวบอกว่า ทั้งหมดทั้งปวงที่เกิดคดีขึ้น คดีความรุนแรงที่เกิดขึ้นกับผู้ที่เห็นต่างจากรัฐบาลเป็นคดีอาญาปกติทั่วไป DSI ไม่รับเป็นคดีพิเศษคดีพื้นๆไม่ต้องรับเป็นคดีพิเศษปล่อยไปนี่ธาริต เพ็งดิษฐ์ความเป็นจริง เปรียบเทียบกับเมื่อปลายปีจำได้ไหม อะไรมีป้ายเสือสิงกระทิง อะไรสักอย่าง เสือสิงกระทิงเนี่ยนะ มีคนบอกนายกรัฐมนตรีเหมือนจะไปถ่ายภาพเสือสิงกระทิงแรดอะไรสักอย่าง DSI ออกมาบอกเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยคดีนี้ต้องเป็นคดีพิเศษเว้ย ทำไมอ่ะ คือบอกว่าเสือสิงกระทิงแรด ธาริตบอกคดีพิเศษ แต่ปาระเบิดมีผู้สูญเสียมี ผู้บาดเจ็บ ยิงปืนเข้าไปปาระเบิดเพลิงปาระเบิดลูกเกลี้ยงเข้าไปธาริตบอกเฮ้ยไม่ร้ายแรงเท่าเสือสิงกระทิงแรดหรอกเว้ยไม่ต้องรับเป็นคดีพิเศษสองมาตรฐานสุดๆพี่น้อง นี่ฮะ แล้วก็ย้ำอีกครั้งตรงนี้ว่าถ้ากระบวนการแบบนี้โจมตีผู้ที่เห็นต่างแบบนี้ยังคงดำเนินอยู่ต่อไปเปิดดูประวัติศาสตร์ได้เลยไม่ว่าเล่มไหนเกิดขึ้นพศคศใดในโลกนี้ ไม่มีสักครั้งที่เมื่อใดก็ตามที่รัฐบาลใช้ความรุนแรงกับประชาชนแล้วรัฐบาลจะชนะยิ่งรุนแรงเท่าไหร่ประชาชนจะชนะในเบื้องท้ายเสมอมั่นใจ ไว้ด้วยกันเลยฮะ สุดท้ายก่อนจากไปครับ ก็ต้องบอกพี่น้องว่าให้กำลังใจกัน เพราะนิด้าโพลคำนวณผู้ชุมนุมกปปส.และมวลมหาประชาชนออกมาล่าสุด สถาบันบัณฑิตพัฒนาบริหารศาสตร์ยืนยันในตัวเลขมากที่สุดในประวัติศาสตร์การเมืองไทยมวลมหาประชาชนรวมตัวกันเกิน10 ล้านคนแล้วพี่น้อง และเรารวมตัวกันไม่ได้มากแค่จำนวนแต่มากไปด้วยคุณภาพ เราจะเดิน ก้าวหน้ากันต่อไป จนกว่าเราจะคว้าชัยชนะมาและวันนั้นเราจะมาฉลองร่วมกันกับชัยชนะเพื่อประเทศชาติและเพื่อลูกหลานเราสวัสดีครับ
ขอบพระคุณมากค่ะ พี่จั๊ดจัดหนักค่ะ จากฟ้าทลายโจรสวัสดีค่ะ